แต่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 
อีกแล้วอ่ะ
โอ้วันนี้อะไรอีกครับไป
ปกติแล้วตาโบจะเป็นคนหารอบนี้กูหามาเองเลย
เดินที่ไหนนะวันนี้ไปเดินอะไรนะ
สยามพารากอน
เออมาโหหรูแบบไปเดินหรูๆเดินที่หรูๆเดินหาของ
เออลองดูบ้างเผื่อมีของแปลกๆนะก็ได้มาเป็นอะไรไม่รู้อะคล้ายๆเหมือนกับจะมาม่ามันก็ไม่ใช่มาม่าเว้ย
อ่ะมันคือยังไงนะไปอันนี้
คือตอนแรกเข้าใจว่าเป็นมาม่าเว้ยแต่อ่านดีๆแล้วมันเหมือนเป็นก๋วยเตี๋ยวมากกว่าเพราะเส้นเนี่ยมันเหมือนก๋วยเตี๋ยวไหม
อ๋อเหรอ อ่ะเหมือน
เออก็เลยซื้อมาสองรส
อ๋อมันเกี่ยวกับชายไทยขี้เกียจได้ยังไงอันนี้
อันนี้คือเท่าที่อ่านมาจากภาษาเกาหลีที่เขาเขียนมาให้นะตรงเนี้ย
อ่าไหนยังไงสิ
เออก็คือประมาณว่าเทน้ำร้อน ไม่ต้องใช้ไมโครเวฟนะ
โอ้ดี
อ่าแล้วก็ทิ้งไว้สี่นาทีโอเคเลยเห็นไหมสี่นาทีโอเคปุ๊บ
อ่า
สองเนี่ยแปลไม่ออก
อ่าถ้าใครรู้ก็เขียนคอมเมนต์มาหน่อยนะเออ
อ่าว่าไอ้สองคำนี้แปลว่าอะไร
อ๋อนี่แค่นี้เองเลยชีวิต
อืมคล้ายๆมาม่าไงแต่ว่ามันเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วเป็นของเกาหลีด้วยแล้วถ้าที่อ่านมาแล้วเนี่ยก็ Made in Korea ไม่ใช่นิคมปลวกแดง มันมีบางห่อไงที่แบบตีตาเหมือนกับแบรนด์นอกเลยแต่อ่านแล้วผู้ผลิตคือนิคมปลวกแดง
<laughs> ยันระยอง
ระยอง เอออันนี้เกาหลีชัวร์
อันนี้มาจากเกาหลีชัวร์ๆนะ
อ่านะหาซื้อได้
ความพิเศษของมันคือไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ใส่น้ำร้อนกินได้เลย
ใช่ รอ ใช่สี่นาทีด้วยรอสี่นาที
บางทีบางบ้านไม่มีไมโครเวฟ
อืม
ไม่ต้องลำบาก
อืม
ปุ๊บแค่ต้มน้ำร้อนเทเลย
ต้มร้อนเทเลยปิดฝาไว้ทิ้งไว้สี่นาที
เฮ้ยง่าย ชีวิตชายไทยขี้เกียจได้ขนาดนี้เหรอเนี่ย
คล้ายๆมาม่าแหละวิธีทำแต่ว่ามันเป็นก๋วยเตี๋ยวไงถ้าเป็นรสชาติเกาหลีเกาหลีหน่อย
โอ้โห
คือถ้าเป็นมาม่าเกาหลีที่เราเห็นตาม Super Market หรือว่าร้านสะดวกซื้อเนี่ยสังเกตไหมไม่มีอยู่ไม่กี่รสรสเผ็ด
อ่าอ่าอ่า อืมอืม
เผ็ดแล้วเผ็ดอีกเผ็ดเผ็ด คือเกาหลีจะกินแต่รสรสอย่างนี้ยังไงกูก็ไม่รู้ไงแต่เนี่ยเป็นเนี่ยเห็นไหม seafood noodle กับรสกิมจิ
อ่า เออกิมจินี่เป็นรสที่
เออ แล้วมึงก็เป็นคนที่ไม่กินเผ็ดกูก็เลยอ่ะสองรสนี้แล้วกันดูปลอดภัยดี
อ่าไหนลองเปิดซิไปเป็นยังไงบ้างเราต้องทำยังไง
ผมไม่รู้อะ
อ่าเดี๋ยวคุณค่าทางอาหารนี่ยังไงนะเดี๋ยวอ่านเดี๋ยวนี้ อ๋อนี่ก็มีแป้งข้าวเจ้าเกลือแป้งสาลี
อืม
ผงกิมจิพริก
ปกติเหมือน บะหมี่กึ่งทั่วไปเขาเขียนอยู่ก๋วยเตี๋ยวกึ่งสำเร็จรูปเว้ย
เป็นของนำเข้าอันนี้เขียนนำเข้านำเข้าโดยอ่าก็คือผลิตที่บริษัท
ใช่ เนี่ย
Baekje จำกัด
อ่า Baekje Baekje
Baekje นะ
Baekje
Baekje
โอปป้า Baekje Baekje
โอปะโอปะโอปะโอ
ปะโอปป้า นี่ไงของเกาหลีชัวร์
ไงแล้วฉีกทีละอันเนี้ยไปโหกูตื่นเต้นมากเลย
นี่ไงเอาซีฟู้ดก่อนเลยแล้วกัน
โอ้โหเฮ้ยแม่งของเกาหลีมันง่ายขนาดเลยการฉีก
ที่มันห้ามเข้าไมโครเวฟเพราะว่าน่าจะเป็นที่ฝาแหละเป็นฟอยล์ไง
ฝาด้วย
เออฝามันเป็นฟอยล์คล้ายๆโลหะ
โฟมด้วย
อืม ถ้วยเป็นโฟมนะ อ่า
อ่า
มีแค่นี้
เฮ้ย เฮ้ยง่ายชีวิตมันง่ายจริงๆเหรอเนี่ย
<laughs> ง่ายกว่ามาม่าอีกไม่มีซองเดียวเลย
นะไม้ข้างใต้มีอะไรไหมมันซ่อนอะไรเปล่าเปิดเปิดดูหน่อย
<laughs> ไม่มี
เฮ้ยมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
เออแค่นี้แหละ
หนึ่งสอง
ใช่เทไปปุ๊บ
ฉีกน้ำเท
เติมน้ำร้อนปิดฝาไว้สี่นาทีกินได้เลย
เฮ้ย
เออ อีกห่อหนึ่งมา
นะไอ้โถ
อ่ะนี่ห่อนี้ป่ะ
มึงโกหกกูปะเนี่ย
ไม่โกหกจะโกหกทำไมหรอ
เทคโนโลยีมันขนาดนี้แล้วเนี่ยครับคนเราแม่งครับแบบมี
ไม่ใช่มีกึ่งนะนี่ก๋วยเตี๋ยวนะ
โอ้โอ้
เออ อันนี้บ้าง มาเหมือนกันเลย
เฮ้ย
เส้นเหมือนกันด้วยมั้งเนี่ยต่างกันแค่ผงปรุงรส
เส้นนี้เอาตรงเส้นเหมือนกันเลยนะ
เหมือนกันเดะ
เหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าผงปรุงมันคนละสีกัน
เออ ใช่
รู้เปล่าว่าเอาเรียกว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไทยเนี่ย
อ่า
ที่ว่าสบายๆอ่ะยังต้องฉีกหลายซองเลย
อ่า เออมีน้ำมันเจียวผงปรุงรสแล้วก็พริกป่น
อ่ะมาแค่นี้คือมีแค่นี้คือจบ
<laughs> แค่นั้นแหละ
เฮ้ย
เฮ้ยกินเลยเหอะกูหิวแล้วเนี่ย
เอาฉีกเลยสิรออะไร
ฉีกเลยฉีกนี่รสกิมจินะหน้าตามันก็จะประมาณนี้
อือหือ
ง่ายไหม อ่ะกิมจิป่ะเทน้ำร้อน
เทน้ำร้อนอ่ะแล้วก็ปิดอ่ะนี่ผมเทสดๆเลยนะ
<laughs> ใช่ อันนี้รส ซีฟู้ด
ใส่น้ำประมาณไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาเอาแบบให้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 ท่วมเส้นแล้วกันเนาะ
เอาท่วมเส้นพอแล้ว เออ
อ่าโอเคก็ประมาณนี้นะไม่เกินเส้นนี้พอดีแค่นี้เรากินได้แล้วเหรอ
อืม แค่นี้แหละเทปนี้ดูเร็วๆ <laughs> มันง่ายมากเลย
มันง่ายไปป่ะ
เอามาเราก็สรรหาของกินที่มันทำง่ายๆนั่นแหละมาเพื่อชายไทยจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข <laughs> พอแล้วเดี๋ยวจืด
มันง่ายอย่างนี้เลยเหรอไป
เออแค่นี้แหละอะไรมากมายอ่ะปิดฝาโซก
สุกไหม กึ่งสำเร็จรูปนี่ส่วนใหญ่ก็จะง่ายนะแต่อันนี้เส้นมันจะเป็นเส้นเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวเนาะ
อืมจับเวลาก่อน โอเคคุยต่อได้
เฮ้ยแค่นี้
<laughs> แค่นี้แหละ
ชายไทยเราได้กินแล้วแค่นี้
เออแค่นี้แหละได้กินแล้วแต่เส้นจะบานหรือเปล่าไม่รู้นะอาจจะแข็งก็ได้ <laughs> ไม่เคยกินเหมือนกันยี่ห้อนี้
โอ้โหเฮ้ยอนาคตไม่ต้องอะไรเลยแค่ใส่น้ำร้อนก็กินได้เลยทุกอย่าง
ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนี้เปล่าวะโจ๊กสำเร็จรูปก็ใส่น้ำร้อนแล้วก็คนๆๆก็กินได้เลย
โอ้
คล้ายๆกันแหละ
แต่ตอนนี้คือขั้นตอนเริ่มน้อยลงทุกวันทุกวันแล้วนะ
อืมแต่ว่าความสดใหม่เหมือนกับว่าเวลากินแบบร้อนมากๆเหมือนที่เราเคยทำอ่ะที่ควันลุกๆอ่ะ
อืม
อาจจะสู้ไม่ได้เพราะเป็นน้ำร้อนธรรมดาแล้วต้องทิ้งไปด้วย
โอ้โห
ทีนี้กินได้แล้ว
สะดวกไม่สะดวกตรงไหนมันอยู่ที่รสชาติ
ถ้ารสชาติไม่อร่อยก็อาจจะไม่ผ่าน
ได้ข่าวว่าเดี๋ยวนี้ไปเนี่ยเขาพยายามจะซื้ออุปซื้ออุปกรณ์การกินเอง เขาเริ่มรู้สึกกลัว
เออ
กลัวกู
ใช่เดี๋ยวแม่งหาอะไรแปลกๆอีกรอบนี้กูซื้อเองแล้วกัน
เริ่มเริ่มเริ่มกลัวแบบเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูจะซื้อให้นะเดี๋ยวแป๊บนึงไม่เป็นไรตอนนี้กูกูเตรียมไว้แล้ว
ง่ายๆอืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> ทำทั้งทีนะเว้ยกินแล้วก็ต้องอร่อยคนดูมีความสุขเราก็มีความสุขได้คนทำ
เรากินเราไม่มีความสุขคนดูอะสนุก
<laughs> เห็นใจหน่อยเฮ้ยอายุเยอะแล้วบางทีท้องเสียอะไรขึ้นมามันหายช้า
กินมาแล้ว กินเริ่มมา
อืม ได้อยู่ได้อยู่
กินเริ่มมาแล้ว
คือเราเอาช้อนส้อมวางโปะไว้เนี่ยบางทีมันอาจจะมีเนี่ยรูเลออะไรบ้าง อบอบไว้เดี๋ยวก็ได้กินแล้วเนี่ยเนี่ยสองนาทีแล้ว
อ่าเดี๋ยวรอรอแป๊บหนึ่งให้มันนิ่งๆก่อน
นะเดี๋ยวเข้าที่เข้าทางค่อยว่ากันเทปนี้เหมือนจะไม่ตัดยังไงก็ไม่รู้เหมือนให้คนดูเขานั่งรอฟังเราบ่นไปเรื่อยๆครบสี่นาทีแล้วค่อยดูกันต่อ
ลองลองเทคไง
one shot
เขาเรียกว่าลองเทคว่ะลองเทคลองหนึ่งลองเทค
ก็ลอง take เออลอง take ด้วยจริงๆก็ one นะเพราะว่าเราไม่ได้ตัดอะไรเลยตัดป่ะอ๋อตัดตัดช่วงหยิบการน้ำร้อน
เออ ลอง take ลอง take นี่ลอง take ไง
<laughs> ลอง take ลอง take ตั้งแต่ที่ปิดฟ้ากันมาไม่ใช่
คริสโตเฟอร์โรแลนด์ หนังมีผู้กำกับอยู่ข้างหลัง
โอ้ ไม่ใช่นึกว่าจะเป็นเรื่อง
ว่า
one take วันเทค บี เอ็น เค เผื่อใครยังไม่เคยดู
โอ้อย่า <laughs> นะ
Netflix มี Netflix
หนังเขาดี
Netflix เป็น Netflix วะเออนั่นแหละมีให้ดูอยู่
เออหนังดีหนังดี
หนังดีหนังดีหนังดี
หนังดีหนังดีจนความรู้สึกแบบอยากไปเลือกตั้งเลย
อืม เหรอเลือกตั้งอะไรเลือกตั้ง
บี เอ็น เค เอออยากเลือกตั้ง
อ๋อ บี เอ็นเคตกใจ
บี เอ็น เค
นะ
อารมณ์แบบโหดูแล้วแบบปลุกใจไงแบบ
ขนาดนั้น แต่เสียดายออกมาตอนเขาเลือกตั้งจบแล้ว
เออถ้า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 ดูตอนตอนกำลังจะเลือกตั้งนี่กูโหโปรยไปเยอะเลย
นะ
เอาไปเลย
เออพอเหอะหลังๆคนดูนี่เขาไม่ใช่สาวก บี เอ็น เค แล้วเป็นชาวบ้านชาวช่องที่ นะหาของกินแบบง่ายๆมาเริ่มมาดูช่องเราเยอะขึ้นว่าลองเลยไหมเนี่ยน่าจะได้แล้วล่ะสี่นาที
งานไหนลองเปิดมาดูทีละอันมา
เอาของใครก่อน
เอาสีน้ำเงินก่อน
อ่ะเปิดมา
รสชาติเป็นยัง
เอาอันนี้หยดมาหน่อยตรงกลางมา
อ่ามาตรงกลางเอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ก็ได้อยู่นะ
อ่าไหนไหนลองเส้นจิ้มเส้นดิผมขออนุญาตจิ้มเส้นนะ
เออ
เฮ้ย
นิ่มไหมเฮ้ยนิ่มเลยอ่ะ
โอ้โห
อ่ะบอกคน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 ให้เครื่องมันเข้ากัน
Amazing เฮ้ยโอเคเลยนี่ดูก้อนเส้นแบบ
ให้นุ่มเลยนะ
นุ่มเลยนี่นุ่มนุ่มเลยนุ่มเลยดีมาก
เออ ต่อไป กิมจิ
อ่าไหนคนซีคนซีไปโอ้โห
เปิดมาเลยยังไงมันก็ได้ที่แล้วแหละ
เส้นเส้นมันนิ่มมากเลยนะ
เออ เนี่ย โอ้โหเป็นไง
เฮ้ยนิ่ม
นิ่มๆเดี๋ยวหลุดเฟรม
อืม
เออประมาณนี้
โอ้โหเฮ้ยดูดิดูเส้นนี่ผมเอาซ่อมจิ้มเลยนะดู
เออ ก๋วยเตี๋ยวนะไม่ใช่หมี่กึ่งนะ
เออ
ลองชิมแล้วกันไปก่อนละกิมจิ
อันนี้ซีฟู้ดไหนลองชิมดิ
อืม
รสชาติเข้มข้น ซีฟู้ดกลิ่นกลิ่นทะเลได้เลยพวกปลาปลาป่นผมของผมจะมีปลาป่น
ได้อยู่นะ
กุ้งป่นรู้สึกว่าเหมือนแบบมีของแห้งที่เป็นปลาบดอยู่ในนี้เยอะ อันนี้รสชาติเป็นไงไหนชิมมา
เผ็ดๆนิดๆ แต่ไม่ได้เผ็ดแบบไร้สาระเหมือนที่เราเคยกินกันนะ
อืม
เผ็ดแบบมีรสชาติกลมกล่อมดี น่าอยู่ได้อยู่ โอ้ไหม
เฮ้ยอันเนี้ย มันเหมือนกิมจิจริงๆ
เออ
เหมือนแบบไอซุปกิมจิที่อ่า อยู่ที่อะไรนะ
อะไร
อะไรนะบอนชอนอะ
อ๋อ
รสซุปกิมจิเหมือนกันเลยจริงป่ะ
เหรอ
มันจะจางนิดนึงมันอาจจะไม่ได้เข้มข้นมากด้วยความที่มันเป็นผง
เฮ้ยซีฟู้ดดีว่ะมันมีกลิ่นเหมือนปลาแห้งเลยอ่ะ
เออ ก็ใช่ไงผมบอกว่ามันมีปลาแห้งอยู่ ซื้ออันนี้มากินแทนซุปกิมจิได้เลย
ได้อยู่ได้อยู่เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยมัน made in เกาหลีเลย Korea มา
อืม
รสชาติมันก็เป็นคนที่เขาเรียกไงเป็นรสชาติที่คนที่นู่นเขากินอ่ะ
เออ สำคัญอย่าลืมอะไรไหมครับ เส้นผมขอลองชิมก่อน
อือหือ
เส้นปลา ไหนดูซิว่าเป็นยังไงอะเส้น
ก็เส้นคล้ายๆกันนะ
เส้นคล้ายกันไม่มีปัญหาแต่ว่ารสชาติอะรู้ละตอนนี้รสชาติ
อยากรู้ว่าเส้นมันกินแล้วยังยังนิ่มไหม
มันนิ่มไหม
นี่แต่น่าจะน่าจะนิ่มนะดูจากสภาพแล้วเนี่ยที่เราโกยๆขึ้นมาเนี่ย
อือหือ
เหนียวนุ่มอ่ะ ใหญ่ไปเดี๋ยวเอาน้อยๆก่อน เป็นไงดีไหม
ไป มันเหนียวมันไม่ได้แบบ
กูยังเขี่ยไม่ได้เลยเนี่ย
มันพูดไม่ถูกอ่ะรสชาติมันแบบทั้งเหนียว นุ่ม มันไม่เหมือนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเลยมันเป็นเส้นแบบ เส้นแป้งแบบ
นะประมาณนี้พอ
อร่อยอ่ะ
นะ
คืออร่อยอร่อยจริงๆอร่อยจริงๆแบบแบบไม่ได้อวยนะอันนี้อร่อยจริงๆมันนิ่มมากอ่ะเส้นมันนิ่มอ่ะเส้นมันนิ่มจริงๆอ่ะ
เฮ้ยดีว่ะ
เห็นป่ะไป
เส้นมันนุ่มอ่ะแล้วมันมีความแบบหนึบหนับหนึบหนับอ่ะ
นิ่ม มันเหนียวเหนียวใช่ป่ะเส้นมันแบบมันไม่แบบกัดแล้วขาดอ่ะมันเหนียวแต่แบบมันนุ่มอ่ะมันพูดไม่ถูกอ่ะมันสัมผัสแรกมันแบบเฮ้ยใช้ได้อ่ะ
เหนียวนุ่ม อืม ดีนะเทปนี้กูซื้อเอง
เออเฮ้ยมึง
อร่อยเว้ย <laughs> เอ้ยอันนี้ดีอันนี้ดี
เฮ้ยใช้ได้เลย
เดี๋ยวลองดูซีฟู้ดพวกนี้ สีไม่เหมือนมันไม่เหมือนซีฟู้ดนะแต่ว่ารสชาตินี่มาเลยอะ
อืม
คล้ายๆญี่ปุ่นป่ะไอตัวเนี้ยรสชาติ
คล้ายๆแต่ว่าตัวนี้จะเป็นออกเกาหลีมากกว่าเป็นพวก
อืม
น้ำซุปปลาเกาหลีเกาหลีเนี่ยเขาจะมีซุปเป็นซุปเขาเรียกว่าซุปซุปคั่นอาหารนะครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นซุปปลาเป็นเมนูหนึ่งเอาไว้แบบเหมือนล้างปากก่อนที่จะกินอาหารชิ้นต่อไปอะไรเงี้ยมันจะเป็นพวกน้ำซุปพวกนี้ซีฟู้ดอะไรเงี้ยมันจะมีแกงอันหนึ่งมาอันนี้ผมก็เคยไปนะแต่มันก็ประมาณแล้วแต่นะทัวร์ผมบังเอิญก็ได้กินอย่างเงี้ยอันนึงซองนึงเท่าไหร่นะอันนี้
อืม อืม จำไม่ได้ดูบิลกัน
อะดูบิลที่อ่ะเท่าไหร่อ่ะ
นี่ไงเราก็ซื้อมาจริงๆอยู่ไหนเนี่ยนี่ไง Baekje กิมจิ noodle หกสิบเก้าบาท ซีฟู้ดก็หกสิบเก้าบาท
หกสิบเก้าบาทถ้าคุณไปกินซุปกิมจิก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบบาท
อืม
ถ้าอาหารเกาหลีแท้ๆก็ประมาณตกซุปถ้วยละสองร้อย คนไม่กินเผ็ดก็กินได้
กินได้ขนาดไอ้โบ้ยังกินได้เลย
เอาก็พูดก่อนเลยแบบคนไม่กินเผ็ดอย่างพี่โบกินได้อร่อย
อืม
ไป
อืม
ให้กี่คะแนน
เต็มเท่าไหร่
เต็มห้า
เต็มห้า อันเนี้ยสองอันเนี้ย
อืม
ให้สี่จุดห้า
โอ้โห
คือที่ให้เยอะเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ย มันทำง่ายแล้ว
อืม
อืมแล้วก็ส่วนเส้นเองมันก็ไม่ได้มันเป็นเส้นแบบเออเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้ว บางทีเรากินบะหมี่กึ่งแล้วก็เบื่อเปล่าวะแล้วด้วยรสชาติที่ทำออกมาเนี่ยนะ
อืม
โอเคเลย ได้อร่อย
ผ่าน
อร่อยเลยแหละ
อ่ะส่วน
คือกำลังดีไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแล้วเนี่ย
อ่ะส่วนของพี่โบ
อืม
ให้เลยห้าเต็ม
เหรอ
ห้าเต็มนี่ให้มาจากอะไรรู้ป่ะอย่างที่แรกสบายสะดวก
อะไร อืม
คืออันนี้เฟรมนี้เต็มเลยเปิดมาปุ๊บ
กินโคตรง่าย
กินง่ายแบบไม่ต้องอะไรเลยอันนี้ให้เต็มอยู่แล้ว
อืม อืม
เพราะอย่างที่สองว่าจวบกับว่าเส้นกับเครื่องปรุงที่มันแบบ
อืม
เรียกว่ามันลงตัวพอดีให้เต็มเลย
อืม นะ
ถ้าพูดกันถึงราคาแล้วแพงไหม ก็ต้องบอกว่า
แอบแอบแพงนะเจ็ดสิบบาทเนี่ย
แพงแต่ถามว่าแพงไหมแพงอะยอมรับว่าแพงถ้าเป็นของประเทศเขาเนี่ยมันก็ไม่ได้แพงมากเพราะอะไรเพราะว่าก็มันก็แค่อยู่ประมาณสามสิบบาท
อืม อืม เหรอ จริงเหรอไม่เคยไปเกาหลี
จริง ไม่ก็ประมาณสามสิบสี่สิบแหละอันนี้ไม่เกินเพราะว่าอย่างที่บอกพอนำเข้าปุ๊บอะไรๆก็
<laughs> อ๋อ มีค่าขนส่งอะไรพวกนี้ใช่ไหม
อัพขึ้นแน่นอนแต่ถามว่าถ้ามาในไทยราคานี้ถามว่าแพงไหมไม่แพง
นะนะ อืม
อ่ามันก็ต้องมีค่านู่นค่านี่แหละนะก็
ค่าขนส่งค่าภาษีนำเข้าอะไรอย่างนี้มั้ง
คือไม่ผิดหวังกับเงินเจ็ดสิบบาท คือเหมือนกับเห็น shelf ปุ๊บยี่ห้ออย่างนี้ปุ๊บอ่ะไม่เป็นไรหยิบมากินได้เลย
ลองดูลองดู
ที่พารากอนเพราะแต่เราบอกก่อนนะเพราะอันนี้ไม่ได้เข้าสปอนเซอร์
ไม่ได้เกี่ยวไม่เกี่ยวอะไรเขาเลยแค่เดินผ่านเฉยๆเออ
ไม่เกี่ยวสปอนเซอร์ ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับพารากอนนะครับถ้าถ้าพารากอนดูอยู่ก็
เออ ส่งมาให้สักสองกล่องก็ได้นะ
เอาเอาเอาอันนี้เป็นสปอนเซอร์เข้าสปอนเซอร์ช่องมันหน่อย นะก็ประมาณนี้นะครับครั้งหน้าเนี่ยเราก็ไม่รู้จะเป็นยังไง
<laughs> นะ ไม่รู้จะมีอะไรให้กินกันอีก
ก็ทดลองกันไปเรื่อยๆนะแต่วันนี้เนี่ยก็ประมาณนี้ละกันก็ขอบคุณพี่ไปนะครับวันนี้นะครับที่เอาอาหารดีๆมาให้กินอีกรอบหนึ่งนะครับ
<laughs> นะ อืม นะ
แต่ถ้าที่สำคัญที่สุดเลย
เออ
อย่าลืมนะครับที่สำคัญของพี่ไปมากๆเลยกด subscribe ให้มันหน่อย กูขอแล้วให้มันไปถึง สามหมื่น subscribe เร็วๆไปช่วยมันหน่อยนะใครดูใครที่โผล่มาจากช่องพี่โบมาดูนี่กด
อืม
subscribe มาเลย
อืม
กดให้มาเลยขอกูขอเลยเนี่ยขอกดให้มาหน่อย
นะ
ช่วยหน่อยนะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ
โอเค
โอเคแล้วก็เดี๋ยวตอนหน้าเป็นไรมาดูกันแล้ววันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
นะครับ